ฮัลโหล สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ก็ไม่เช้าละสายแล้ว แต่เป็นวันที่ 11 วันอาทิตย์ที่ 11 สิงหา พรุ่งนี้ก็วันแม่ละ แต่ตอนนี้ก็มาจอดติดลมอยู่ อ่าวหลีเป๊ะ เรือ 20 ลำ 30 ลำได้จอดติดลม ไปดู เกาะหลีเป๊ะ เกาะตง ทิ้งสมอข้างนอกลมจัดมาก เรือจอดทิ้งสมอกันเป็นแถวเลย ถ่ายไปดู เกาะตงหลีเป๊ะ จังหวัดตรัง ยังในเงียบสนิท ข้างนอกก็จะจมเอา เมื่อวานวิ่งเข้ามา คลื่น 4-5 เมตร อ้าว ถ่ายให้ดู ก็ไม่มีอะไรหรอก ดูรอบๆ บริเวณของเกาะ เกาะ ใกล้ไปเปล่าเนี่ย ใกล้ไป ไป บริเวณเกาะหลีเป๊ะ มีอ่าว จอดอยู่กลางอ่าว ทิ้งสมอ คลื่นลมไม่ใหญ่ มาแค่นี้แหละ โอเคครับ สวัสดี